สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับยาดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะยาดาก็ได้ไปสะดุดเรื่องหนึ่งนะคะ กับลูกเพจนะคะ ที่เข้ามาปรึกษายาดานะคะ ยาดาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ต้องออกมาแชร์นะคะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ แชร์ออกไปนะคะ ให้กับคนที่รักนะคะ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้ช่วยกันสร้างสังคมที่ ลบล้างนะคะ ความลำบากหลังการเสียชีวิตของ คนที่เป็นเสาหลักของเรานะคะ เพราะฉะนั้น หากเราอยากสร้างสังคมดีๆนะคะ ไม่อยากให้คนที่เรารักลำบากนะคะ ก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้ยาดาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาฟังเรื่องเล่ากันนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ลูกเพจได้เข้ามาปรึกษายาดาเนาะ ว่า ทำไมคะ คือมีคำถามอะค่ะมีคำถามว่าทำไมอะคะ ทำไมเราต้องทำประกันชีวิตด้วย คือ เอาเงินเนี่ยไปลงทุนยังจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า นะคะ ได้ผลกำไรที่มากกว่า การที่เราเอาเงินมาจ่ายค่าเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ลูกเพจท่านนี้ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรผิดเลยนะคะ ทุกท่าน ก็คือถูกแล้วค่ะ คือหลายๆคนเนี่ยเขาเขาทำงานมาแล้วเนาะ ก็อยากที่จะเอาเงินไปต่อเงินใช่ไหมคะ อันนี้ความคิดนี้จะไม่ผิดเลยหากคุณนะคะ มี protection ที่เพียงพอแล้ว นะคะ แต่คำถามคือ จะมีสักกี่คนคะที่มีเพียงพอ นะคะ หลายคนมีความรับผิดชอบค่ะ หลายคนเป็นพ่อแม่คนเนาะ เป็นหัวหน้า เป็นเสาหลักของบ้าน ต้องหาเงินเข้าบ้าน คำถามคือหากวันหนึ่งเสาหลัก ของเราเป็นอะไรไป รายได้ตรงนั้นคือขาดไปเลยนะคะ จบไปเลยนะคะ ฉะนั้น ยาดาขอร้องนะคะ ทุกคนอย่าตีความหมายนะคะ แล้วก็อย่าอย่าตีความหมายว่าประกันชีวิตนะคะ มันคือการที่แบบ มันทำไปแล้วมันมีประโยชน์นะคะ เพราะประกันชีวิตมีประโยชน์เมื่อ คุณจากไป แล้วคนข้างหลัง นะคะ ไม่เดือดร้อน มีใครทราบบ้างไหมคะว่า วันไหน ที่เราจะจากโลกนี้ไป สมมุตินะคะ เราซื้อทุนคุ้มครองอยู่ที่ สิบ ล้าน แต่เราไม่ได้จ่ายเงิน สิบ ล้านเลยนะคะ เพื่อสร้างทุนคุ้มครองนี้ เราจ่ายเงินแค่บางส่วนนะคะ ก็อาจจะจ่ายอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ สมมุติเราซื้อทุนคุ้มครอง สิบ ล้าน นะคะ อาจจะแบ่งชำระเบี้ยไปนะคะ เดือนละหมื่นหนึ่งนะคะ อาจจะอยู่ในระยะเวลาที่ ยี่สิบ ปีนะคะ คำถามคือเราไม่ได้เอาเงิน สิบ ล้าน นะคะ ณวันแรกเลยนะคะ แต่เราค่อยๆผ่อนชำระไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างทางหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับเรา เงิน สิบ ล้านนี้จะถูกถ่ายโอนไปสู่คนที่เรารักค่ะ นี่แหละค่ะ คือความสำคัญของประกันชีวิต